สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะเจอกันรอบดึกเช่นเคยครับวันนี้ทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 นะฮะ จากนี้ไปก็เหลือระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์กว่าๆนะครับที่ MotoGP จะกลับมาเจอกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 5 6 7 สิงหาคมนะครับก็อดใจรอกันอีกสักหน่อยเนาะแต่ในสุดสัปดาห์นี้ก็มีเกมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะครับที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวตารางเวลาการแข่งขันอยู่ในตรงนี้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้เช็คบันทึกกันเอาไว้นะครับเพราะว่า F1 เองก็ กำลังสนุกสนานเหมือนกันนะฮะเรียกว่าความมันความเร้าใจเนี่ยไม่แพ้ MotoGP เลยนะครับก็ฝากไปติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับชื่อช่องว่า F1 ขีดแล้วก็ Thailand เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะไปช่วยกดติดตามให้กำลังใจกันหน่อย แต่เรื่องราวที่จะนำมาเล่านำมาคุยวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Marc Márquez นะครับ Marc Márquez แน่นอนว่ายังคงเป็นนักแข่งที่ได้รับความสนุกสนใจจาก FC MotoGP กันอยู่ตลอดทุกครั้งที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเขาประเด็นอัปเดตความเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยก็มักจะมีเพื่อนๆนะครับก็อยากจะทราบอยากจะรู้นะฮะ Marc เองตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะฮะกับการไปตรวจนะฮะตรวจร่างกายมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ Marc ก็จะต้องอยู่ในแผนการนะฮะในการที่จะออกกำลังกายในการที่ทำกายภาพบำบัดทุกสิ่งอย่างเนี่ยคุณหมอก็จัดเตรียมวางแผนให้หมดแล้วนะฮะก็ พยายามที่จะเคร่งครัดดูแลตัวเองนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาก็คืออาจจะมีการหละหลวมมีการไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่หรือเปล่าเลยทำให้มันยืดเยื้อไม่หายสักทีจนนำมาซึ่งการผ่าตัดอีกรอบนั่นก็คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์นะครับที่ Honda ได้รับที่ Marc ได้รับเนาะ แต่เรื่องราวที่เกี่ยวกับ Marc ในรอบนี้ก็คือจะเป็นการออกมาให้ความเห็นของอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะก็ให้ความเห็นในส่วนของอาการบาดเจ็บในวิธีการในสิ่งต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าน่าสนใจนะก็คือ Mick Doohan นะครับนี่ก็คืออดีตแชมป์โลกชาวออสซี่นะครับหรือว่าออสเตรเลียนี่แหละ ทางมิกเองก็พูดถึงสิ่งที่เขาเองก็เคยเผชิญมานะฮะในอดีตเนี่ยทุกคนที่ได้ติดตามมาแต่ผมเชื่อนะครับว่าคนที่ติดตามช่องผมมาเนี่ยประมาณไม่ถึง 20% นะครับน่าจะแบบว่าพอทันในเรื่องราวของหลังยุค 2000 ไปแต่เอาประมาณสัก 70-80% น่าจะเป็น เพื่อนๆน้องๆนะครับที่อาจจะเพิ่งได้ติดตามมาไม่กี่ปีหรือบางท่านอาจจะมือใหม่จริงๆเนี่ยผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ให้มันยาวแล้วก็จะพูดถึง อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่2คนนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าจะไปพูดถึงแต่เรื่องของ ดูฮานบอกว่า Marc Márquez เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือมันก็คงจะไม่ได้อะไรที่มันครบถ้วนสักเท่าไหร่ใช่ไหมผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงยังไม่ได้ทราบเรื่องราวว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงสิ่งที่ Mick Doohan เจอความยิ่งใหญ่อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2ช่วงช่วงแรกเราจะคุยถึง Mick Doohan ช่วงที่2ก็คือเราจะเอาความเห็นของเขาเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับความเห็นที่เขามีต่อ Marc Márquez เอาเป็นไปตามนี้เนาะ สำหรับ Mick Doohan ก็คืออดีตแชมป์โลกชาวออสเตรเลียหรือว่าออสซี่นะครับเขาก็เป็นแชมป์โลกมาตั้งแต่ปี 1994 95 96 97 98 5 สมัยซ้อนกับเรปโซ Honda เลยนะครับทีมเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นทั้งตำนานของ MotoGP นะฮะอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่และก็เป็นตำนานของเรปโซ Honda ตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะ ในตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยตามจริงแล้วเขาก็คือนักแข่งที่โด่งดังมาตั้งแต่ต้นยุค 90 เลยครับก็เรียกว่ามีโอกาสได้ต่อสู้กับนักแข่ง รุ่นพี่โดยเฉพาะแชมป์โลกหลายๆคนนะครับที่มาจากสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นเนี่ย แล้วก็การต่อสู้เพื่อแชมป์โลกจริงๆเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในปี 1992 เขาน่าจะมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกได้แบบชิวๆในปีนั้นนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า เกมการแข่งขันผ่านมาครึ่งทางแล้วเนี่ยเขาแทบจะไม่แบ่งชัยชนะให้ใครเลยฮะชนะตลอดในตอนนั้นคู่แข่งคนสำคัญก็คงจะเป็นเวเรนนี่นะครับแล้วก็เควินชวานนะสองนักแข่งชื่อดังของทางสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นก็เป็นนักแข่งรุ่นพี่นะฮะ ก็น่าจะแบเบอร์ใช่ไหมแต่ใครจะไปคาดคิดครับว่าใน เนเธอร์แลนด์นะครับสนามแอสเซนเนี่ยเขาจะพลาดล้มแล้วก็นำมาซึ่งขาหักเลยฮะขาขวานี่หัก แล้วคะแนนที่สะสมมาเยอะๆเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าถูกเวเรนี่เนี่ย ตีกลับเพราะว่าไม่ได้แข่งตั้ง5สนามทุกคนคิดดูฮะ ไม่ได้แข่ง5สนามแล้วทีนี้พอพยายามที่กลับมาอยู่ฮะแต่ก็กลับมาได้แค่ช่วงท้ายๆแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับมันไม่มีแต้มไม่มีอะไรเลยทำให้คะแนนเนี่ยแพ้กันอยู่แค่ประมาณ4แต้มนะแบบฉิวเฉียดมาก คือถ้าเกิดไม่หายไปถึง5สนามเนี่ยยังไงก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกใช่ไหมครับที่นั่นก็คือ กลายเป็นว่าโอ้ต้องอกหักนะฮะกับแชมป์โลกสมัยแรกในตอนนั้น ความรู้สึกของเขาเขาก็มองว่า มันก็หนักหนาสาหัสมากเมื่อมาย้อนดูนะฮะก็คือควรที่จะแบบว่าได้แชมป์ไปแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเพราะว่าปราบเวเลนี่ซะอยู่หมัดเลย ทำให้ปี 92 เลนนี่ก็เลยกลายเป็นแชมป์โลกสมัยที่3เลยฮะ นะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้พอมาในฤดูกาล 1993 เนี่ย ไอ้เจ้าอาการขาหักที่เขาเจออยู่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้หายนะฮะก็คือยังมีผลกระทบอยู่ มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะขับได้ในศักยภาพที่ตัวเองเคยทำได้ปี 93 ก็เลยเรียกว่าไม่ได้ลุ้นแชมป์โลกเลยนะฮะแม้จะมีโพเดียมแม้จะ ขึ้นหัวแถวอยู่เนี่ยแต่กลายเป็นว่า ก็ไปไม่ถึงตรงนั้นคนที่ได้แชมป์โลกในปี 93 ก็คือเควินชวานฮะ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า มันมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเวเรนี่ครับเวเรนี่ก็ไปพลาดล้มที่อิตาลีแล้วก็นำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงที่สุดนะฮะจนต้องเป็นอัมพาตไปมาจนถึงทุกวันนี้ต้องนั่งวีลแชร์จนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียวนะครับนั่นผมจะไม่ได้กล่าวถึงนะฮะ แต่ดูฮานก็สามารถที่จะกลับมาอีกครั้งนะครับเมื่อร่างกายเขาหายเป็นปกติฟิตได้เต็มที่ในปี 94 แล้วก็คือนั่นก็คือเป็นปฐมฤกษ์ของแชมป์โลกสมัยแรกแล้วก็ไหลยาวไปจนถึงปี 1998 ในปี 1999 เขาก็ยังคงเป็นนักแข่งตัวเต็งนะฮะแต่ใครจะไปคิดนะว่า ในเฮเรสนะครับในปี 99 เนี่ย เขาก็ไปพลาดล้มหนักล้มแรงครับเรียกว่าร่างกายนี่โอ้โหยับเลยนะฮะยับเยินเลย มีความพยายามที่จะกลับมาอีกครั้งแต่ก็ฝืนไม่ไหวฮะฝืนไม่ได้ครับในตอนนั้น ก็สุดท้ายต้อง retire ไป คือถ้าเกิดว่าไม่ล้มเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 6 เนี่ยมีแน่นอนฮะเปิดกว้างแน่ๆครับ นั่นก็คือมันเป็นเส้นทางของเขานะครับว่าครั้งแรกในปี 92นะครับแล้วก็ เสียแชมป์โลกไปนะฮะแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ร่วมปีอ่ะ จนปี 93 เนี่ยก็ยังไม่ได้ลุ้นแชมป์โลกอีกไงแต่ก็กลับมาชนะได้ นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของดูฮานแต่ทีนี้ นั่นก็คือเราทิ้งประเด็นไว้แค่ตรงนั้นทีนี้เราจะมาพูดถึงปัจจุบันนะครับที่ดูฮานเล่าถึงมาร์เกซเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจ Marc Márquez ดีนะฮะแล้วก็ทั้งคู่ก็ได้คุยกันบ่อยขึ้นโดยเฉพาะในช่วง 2-3 ปีมานี้ที่มาร์คไปผ่าตัดแกก็บอกว่าอย่างนั้นนะฮะอาจจะได้คุยกันเยอะขึ้นก็เพราะว่าอาจจะ Mick เองก็อยู่ในส่วนของ Honda ใช่ไหมครับได้ทำงานในส่วนของตรงนั้นแกก็บอกมาอย่างนี้ครับ ก็หลายครั้งเราจะได้เห็นเขาปรากฏตัวนะครับที่ pit box ของ Honda หรือแม้กระทั่งในสนามแข่งอยู่บ่อยๆใช่ไหม ก็พูดถึงว่าสิ่งที่เขาเจอนะฮะกับมาร์คเจอเนี่ยโอ้ยมันเขาบอกว่ามันต่างกันเยอะอยู่มันจะเอามาเทียบกันไม่ได้นะฮะ เอามาเทียบกันไม่ได้แต่ก็แน่นอนนะครับว่ามันสามารถที่จะเอามาพูดถึงได้ในกรณีที่เคยเจอเรื่องราวที่มันเหมือนกันที่มันคล้ายคลึงกันมาเนี่ย นะครับก็แน่นอนนะมันคล้ายกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้เขาก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่า Marc Márquez ถ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะสามารถที่จะชนะได้อีกครั้ง นะครับถ้าเกิดว่ามีศักยภาพ ที่ดีพอหมายถึงว่าเรื่องของร่างกายเนี่ยนะครับผ่าตัดออกมารอบนี้แล้วสามารถที่จะขับ สามารถที่จะไม่มีอาการอะไรแล้วเนี่ยเพราะว่าปัญหาที่มาร์คเจอก็คือไม่สามารถที่จะเรียกว่าใช้แรงได้เยอะเท่าไหร่ในแขนขวา นะฮะก็คือถ้าขับไปนานๆเนี่ยจะมีอาการอยู่นะครับอันนั้นก็คือแต่มาร์คเองก็สามารถที่จะชนะการแข่งขันได้ในปี 2021 ปีที่แล้ว ตรงจุดนี้ครับดูฮานยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักนะครับในการที่จะ กล้าฟันธงว่ามาร์คน่าจะกลับมาชนะอีกได้อีกครั้งแน่นอนก็เพราะว่า ดูฮานบอกว่าขนาดว่าเขาขับด้วยแขนเดียวคำว่าด้วยแขนเดียวในที่นี้หมายความว่าไม่ได้บอกว่ามาร์คเอามือนึงไขว้หลังแล้วขับเอามือไขว้หลังแล้วขับอย่างนี้ไม่ใช่นะครับหมายความว่า ขับด้วยแขนที่มันไม่พร้อมอ่ะมันมีแขนหนึ่งที่มันไม่เต็มร้อยใช่ไหมล่ะเขายังสามารถชนะได้เลยใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าเขากลับมาแล้วแขนหายดีร่างกายเขาฟิตดีเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเหนือความคาดหมายว่าเขาจะไม่สามารถที่จะชนะได้อีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ดูฮานก็บอกว่ามาร์คเองก็เป็นนักแข่งที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งมากนะฮะมีจิตใจที่แข็งแกร่งก็คือยังคงมีความมุ่งมั่นนะครับยังคงมีไฟในการแข่งขันอยู่ซึ่งเรื่องนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเราได้เห็นบทสัมภาษณ์ของมาร์คไม่ว่าจะอยู่ในตอนไหนเนี่ยก็รับรู้ถึงพลังนะครับในร่างกายของเขาในจิตใจของเขานะครับที่มันยังคงครุกรุ่นอยู่นะฮะแม้ว่าจะเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายอะไรมาก็ตามเนี่ยใช่ไหมฮะ แต่ดูฮานก็บอกนะครับว่ามาร์คเองยังคงเป็นนักแข่งระดับหัวแถวในตอนนี้อยู่แน่นอนนะครับเป็นนักแข่งในระดับหัวแถวแล้วก็ศักยภาพที่มีเนี่ยเขี้ยวเล็บต่างๆเนี่ยยังคงเรียกว่าสามารถที่จะต่อสู้ได้เพียงแต่ว่าในตอนนี้ ดูฮานพยายามจะบอกนะฮะว่า จริงๆเนี่ยมาร์คเองก็ควรที่จะคิดถึงในเรื่องของชีวิต นะครับชีวิตที่หลังการแข่งขันไปบ้าง พยายามจะสอนไปในแบบนั้นนะฮะว่า คือเรื่องของการแข่งรถเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่ามันใหญ่ที่สุดในชีวิตนะ ดูฮานสืบตรงนี้ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ เขาอาจจะ พยายามเตือนสติมาร์คนั่นแหละว่าโอเคล่ะคุณจะขับด้วยวิธีที่บ้าบิ่นเหมือนเดิมวิธีที่แบบว่าดูดุดันดูอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกินไปเกิน limit ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งมาเนี่ย โอเคแหละคุณเนี่ยไม่สนุกกับการใช้ชีวิตแน่ๆเขาอาจจะไม่ได้พูดโดยตรงนะครับแต่ฟังดูตรงนี้นะผมว่าผมตีความบอกนะครับว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้มาร์คเนี่ย ไปพลาดพลั้งจนหนักอาจจะเป็นถึงขั้นเวเรนนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะซึ่งถามว่านักแข่งทุกคนเนี่ยมันมีโอกาสเป็นก็ได้ทั้งหมดแหละฮะ อยู่ที่ว่ามันจะ แรงมันจะเบาแค่ไหนเท่านั้นเองนะฮะแล้วมาร์คเราเห็นสไตล์การขับแบบบู๊แหลกในที่ผ่านมาเนี่ย ผมถือว่าโชคดีขนาดไหนแล้วใช่ไหมที่เขารอดจากการที่จะต้องแบบว่าเจ็บหนักจนถึงขั้นว่า retire ออกไปเลยหรือว่าเหมือนถึงขั้นว่าต้องนั่งวีลแชร์นั่งอะไรเนี่ยแต่ถามว่าด้วยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีโอกาสไม่มีฮะมีแน่ๆแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขานะครับที่การล้มแต่ละครั้งเนี่ย ก็ไม่ได้ว่ารุนแรงจนถึงขั้นนั้นนะฮะ ดูฮานก็บอกว่า ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงในตรงนี้นะฮะเพราะมองว่าการที่เป็นนักแข่งการที่ขับรถการที่อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเขาเรียกว่าทุกอย่างของชีวิตคนเราชีวิตคนเรามันยังต้องมีอะไรให้ทำอีกเยอะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ ก็ถือว่า เขาเองก็ได้ถ่ายทอดเอาประสบการณ์นะครับไปเป็นคำปรึกษาเป็นข้อแนะนำที่ดีให้กับ Marc เนี่ยเพราะว่า Marc Márquez ก็หลายครั้งนะครับก็พูดถึง Mick Doohan นะว่าได้แนวทางดีๆนะครับได้แนวทางดีๆมาจาก Mick พอสมควรนะฮะ แล้วสิ่งที่เขาส่งไปยัง Marc อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าตราบใดที่คุณยังมีศรัทธามีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยว่าคุณจะสามารถที่จะกลับมาได้เนี่ยเหมือนอย่างที่เขาเคยทำนะฮะ ในตอนนั้นก็คือมันเป็นวันที่เลวร้ายของเขามากนะครับในปี 92 เนี่ย ก็คือ ต้องแบบว่าพลาดแชมป์โลกไปแค่4แต้มแบบหวุดหวิดเนี่ย ทั้งที่แบบว่าออกนำมาตั้งเยอะนะครับแต่เขาก็กลับมาชนะการแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับเหมือนมันก็มีเรื่องราวที่คล้ายกันเหมือนกับที่ Marc หายจากการแข่งขันไป โอ้ปีกว่าๆเลยนะฮะแล้วเขาก็กลับมาชนะการแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในปีแล้วทั้ง3สนาม เห็นไหมฮะ ก็คือมันเป็นอะไรที่ Amazing นะฮะคือนักแข่งคนหนึ่งที่ ออกไปนะครับนะฮะไปพักรักษาตัวแล้วทีนี้กลับมาก็ไม่มีเวลาที่จะมาเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรกับรถแข่งได้เท่าไหร่แล้วมีหนำซ้ำยังเป็นรถแข่งที่ตัวเองก็ไม่ได้ว่าคุ้นชินเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ นะฮะในช่วงที่เขาไม่อยู่เนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะฮะใน Honda ใน RC 213V เนี่ยแต่เขาก็สามารถที่จะชนะ การแข่งขันได้ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันมีความใกล้เคียงมีความคล้ายคลึงกันกับ Mick Doohan นะเพียงแต่ว่า Mick เองเขากลับมาแล้วเป็นแชมป์โลกได้ นะฮะกลับมาในปี 94 แล้วเป็นแชมป์โลกแต่ Marc เนี่ย ยังไม่ถึงตรงนั้นนะฮะคือกลับมามีชัยชนะซึ่งมันก็คือเป็นสัญญาณแต่พอในปีนี้ก็นี่แหละฮะยังไม่สามารถที่จะชนะได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะทำงานได้ดีกว่านักแข่ง Honda คนอื่นๆนั่นก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นดังนั้นทุกคนล่ะฮะมีความเชื่อตามที่ Mick Doohan มองไว้หรือเปล่าครับว่า Marc จะกลับมาแล้วแข็งแกร่งได้อีกครั้ง นะฮะจะกลับมาแล้วสามารถที่จะต่อสู้เพื่อหัวแถวต่อสู้เพื่อแชมป์โลกได้อีกครั้งหนึ่งแค่ไหนอย่างไรกันบ้างนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ของทั้งคู่แต่ทีนี้จะฟังความคิดเห็นของผมบ้างสักเล็กน้อยก่อนดีไหมฮะในช่วงท้ายคลิปเนี่ยว่าผมมองความเห็นของดูฮานอย่างไรกันบ้าง เอาตรงๆในส่วนตัวเลยนะครับ Marc ในปีหน้าจะเข้าสู่วัย 30 แน่นอนว่าถ้าตราบใดที่ยังคงฟิตอยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ปัญหานะฮะต่อให้จะมีนักแข่งที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเราได้เห็นนะครับว่า นักแข่งที่อายุ 30 บวกแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีเนี่ยก็มีเทคโนโลยีความมีระเบียบวินัยในการฝึกฝนมันก็ช่วยให้นักแข่งเองเนี่ยสามารถที่จะจัดการที่จะต่อสู้กับนักแข่งที่มีอายุน้อยกว่าตัวเองเนี่ยได้นั่นก็คือในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมันช่วยได้ตรงนี้จริงๆผมไม่ได้ห่วงเรื่องของอายุนะครับแต่สิ่งที่ผมห่วงกลับกลายเป็นว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันจะหายได้แค่ไหนซึ่งเรายังไม่รู้ฮะหมอเองก็ยังไม่รู้หรอกครับก็คือต้องประเมินไปในทุกครั้งที่เข้าไปตรวจร่างกาย นะฮะต้องไปประเมินไปว่า โอเคล่ะถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ทราบระยะเวลาที่แน่นอนว่า วันไหนเมื่อไหร่เดือนไหนยังไงกันบ้างแม้เราจะทราบดีครับว่า Honda เองพยายามจะให้มาร์คกลับมาทันทดสอบรถให้ได้ในกันยายนเนี่ยแต่ใดๆแล้วมันก็อยู่ที่ความเห็น ของคุณหมออีกทีนึงนะครับเพราะว่าหมอเนี่ยจะเป็นคน เขาเรียกว่าตัดสินใจนะครับว่าร่างกายนักแข่งเนี่ยพร้อมแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ลงสนามได้ไหมคือคำว่าลงสนามได้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องหาย 100% นะทุกคนนะอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเฮ้ยหมอไม่อนุญาตหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง 100% เป๊ะๆไม่ใช่ครับ นักแข่งบางคนเนี่ยจะต้องใช้ไม้เท้านะครับอย่างลอเรนโซก็เคยอย่างรอสซี่ก็เคยนะฮะใช้ไม้เท้าเนี่ยพยุงตัวเองไปใช้คนพยุงชูปีกไปเพื่อลงสนามนี่ก็มี มันขนาดนั้นจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะฮะคนไหนที่ติดตามมาสัก 4-5 ปีย้อนหลังไปเนี่ยจะเห็น moment ของอดีตแชมป์โลกจากยามาฮ่าทั้ง2คนอยู่แล้วใช่ไหมรวมทั้งนักแข่งคนอื่นๆด้วยคือ ที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องหาย 100% ก็ลงได้ใช่ฮะแต่คุณต้องแบกรับความเสี่ยงเอาเอง นะฮะ คุณต้องแบกรับความเสี่ยงว่าถ้ามีการล้มเกิดขึ้นเนี่ยโอเคล่ะคุณจะ save ร่างกายได้น้อยกว่าคนที่เขา ร่างกายฟิตเปรี๊ยะ หรือ คุณจะมีโอกาสเจ็บมากกว่าคนที่มีร่างกายปกติเพราะว่าร่างกายของคุณก็ไม่พร้อมอยู่แล้วในตอนนั้นไงฮะ ดังนั้นก็นี่แหละฮะมาร์คจะหายได้ 100% ไหมนั่นก็คือสิ่งที่เรายังไม่รู้ นี่คือในประเด็นแรกสมมติว่าถ้ามองในแง่ร้ายนะครับ โอเคมันหายก็จริงแต่มันกลับกลายเป็นว่า มันใช้แรงได้ไม่เท่าเดิม กล่าวคือมาร์คเองมักจะพูดบ่อยๆนะฮะว่าในปีนี้แหละว่า เขาเป็นคนที่ถนัดขวาใช่ไหมถนัดขวาปกตินี่แหละแต่แขนขวาเขาเนี่ยไม่มีแรงเท่าแขนซ้ายแล้วขับไปนานๆมันจะมีอาการปวดขึ้นมาที่ไหล่ นะครับมันจะมีอาการปวดขึ้นมาตรงนี้ แล้วบางทีก็ในเมื่อแรงมันไม่มีเยอะเนี่ยสไตล์การขับมันต้องเปลี่ยนไปฮะอาจจะต้องใช้เข่าใช้ขาใช้อะไรใช้การ control ร่างกายนะฮะการอะไรต่างๆเนี่ยออกแบบสไตล์การขับใหม่ นั่นเองฮะนี่ก็คือมันเลยทำให้ มันไม่ใช่สไตล์ที่เขาเคยประสบความสำเร็จ ไม่ทำก็ไม่ได้ฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมันฝืนไม่ไหวมันเจ็บมันปวดอันนี้ถ้ามองในแง่ร้ายนะฮะแต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือโอเคแล้วถ้ากลับมา 100% ก็คือแขนขวากับแขนซ้ายเนี่ย แรงเท่ากัน อันนั้นก็ยังคงจะพอมีลุ้นซึ่งในตรงนี้มันยังคลุมเครืออยู่นะว่ามันจะออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วประเด็นที่2ก็คือทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่า มาร์คเองเนี่ยไม่ใช่นักแข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้นะฮะ คือต่อให้หาย 100% เนี่ยเราก็อย่าลืมว่ายังมีนักแข่งรุ่นน้องของมาร์คเนี่ยที่ฝีไม้ลายมือเนี่ยก็ไม่ธรรมดา นักแข่งเหล่านั้นก็อาจจะเป็นนักแข่งที่ เขาเรียกว่าประยุกต์เอาสิ่งที่ Marc เคยประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเอามาใช้กับตัวเองนะฮะอาจจะเป็นสไตล์การขับอาจจะเป็นกลยุทธ์วิธีการอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนนะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นต้องมาถ่ายทอดโดยการอยู่ทีมเดียวกันโดยการเป็นโค้ชโดยการมาบอกหรอกแค่จะศึกษาเนี่ยมันสามารถจะศึกษาได้แค่จะต่อสู้แค่มีโอกาสได้ต่อสู้กันเนี่ยนะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เอาไปปรับได้ ดังนั้นเนี่ยผมส่วนตัวแล้วเนี่ยแฟนๆของมาร์คก็อย่ามาเคืองผมแล้วกันนะผมยังมองนะฮะว่ามีนักแข่งที่มีศักยภาพพอที่จะต่อสู้กับมาร์คได้ในอย่างต่ำๆเนี่ย2 คน 3 คนอยู่แล้วในตอนนี้ฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันฝึกฝนมันเรียนรู้กันได้ใช่ไหมฮะจะไปบอกว่า เทพก็คือเทพต่างดาวก็คือต่างดาว ก็คงนักแข่งคนอื่นก็คงจะขี้ประติ๋วคงจะไม่สามารถที่จะมาต่อกรอะไรได้หรอกลองให้มาร์คหายดีเถอะอันนี้ผมก็ เอาบอกตรงตามตรงผมไม่เชื่อในความคิดของประมาณนี้นะฮะต่อให้จะเป็นใครพูดต่อให้จะเป็นอดีตแชมป์โลกคนไหนพูดหรือว่าต่อให้เป็นกูรูท่านไหนพูดเนี่ยผมก็คงจะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับถ้าเราจะไปมองนักแข่งไปด้อยค่านักแข่งคนอื่นว่าโอ้ยไม่ได้เขี้ยวเล็บของมาร์คหรอกแค่นี้นะ ผมยังมองว่ามาร์คเองเนี่ยก็คืออยู่ในระดับความสำเร็จนะครับที่เขาเคยทำมาเนี่ยแต่เขาทำมาก่อนแล้วคนอื่นก็สามารถที่จะเจริญรอยตามได้ไงของพวกนี้มัน <laughs> อย่างที่บอกไงมันปรับปรุงมันเรียนรู้มันฝึกฝนกันได้นะทุกคนดังนั้นก็ต่อให้จะกลับมาแล้ว 100% ไหมหรือว่าต่อให้กลับมาแล้วจะมีโอกาสได้ลุ้นหัวแถวอย่างไรหรือเปล่าเนี่ย ผมเชื่อว่านั่นมันไม่ใช่ประเด็นที่มันสำคัญเพียงประเด็นเดียวฮะประเด็นจริงๆก็คืออยากเห็นเขาอยู่ในสนามผมเชื่อว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ FC ของ Marc หรือไม่ใช่ FC ของ Honda เนี่ยก็อยากจะเห็นนะฮะ นะครับอยากจะเห็นเหมือนครั้งหนึ่งที่เราเคยต้องการให้รอสซี่เนี่ยอยู่กับการแข่งขันให้ยาวนานที่สุดประมาณนั้นแหละ ผมเข้าใจดีนะฮะคือเราดูความสำเร็จของนักแข่งมายาวนานหลายยุคหลายสมัยเนี่ยเราจะได้เห็น moment ประมาณนี้ว่าเฮ้ยอย่าไปเลยกลับมาเถอะอะไรเงี้ยต่อให้อยู่แค่เห็นในสนามเนี่ยก็ถือว่ามีอรรถรสเพิ่มขึ้นมีสีสันเพิ่มขึ้นแล้ว นะพอมาในตอนนี้มันเป็นคิวของ Marc Márquez นะครับที่อยู่ในช่วงเวลาที่ลำบากแล้วแฟนๆก็อยากจะเรียกร้องให้เขาได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนนะฮะเต็มอิ่มทั้งเรื่องราวในอดีตนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องราวในปัจจุบันที่เป็นความยิ่งใหญ่นะฮะเป็นประสบการณ์เป็นความคล้ายคลึงกันในเหตุการณ์ของ2ตำนาน Marc Márquez ยังคงไม่เป็นตำนานหรอกเพราะเขายังไม่เลิกแข่งเนาะนะฮะก็คงเป็นตำนานแค่ Mick Doohan ไปซะก่อนเอาเป็นอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่2คนของเรปโซ Honda ดีกว่านะครับที่มาพูดถึงกันเนาะลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ